สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ บรรยากาศสดใสยามเช้าครับ วันนี้ใจดีมากๆเลยนะครับ เรียกว่าท่านเป็นพระที่มีแต่ให้มีแต่ให้อย่างเดียวเลยนะครับ และที่วัดทุ่งเศรษฐียังมีพระศักดิ์สิทธิ์มวลสารศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระ ผม ขอพาท่านไปเที่ยว ไปไหว้พระ ที่วัด ทุ่งเศรษฐี นะครับ อยู่ที่อัมพวาสมุทรสงครามนั่นเองครับ บรรยากาศที่วัดนี้ต้องบอกว่า ร่มรื่นชื่นใจนะครับ ประทับใจในพระอุโบสถที่เป็น พระอุโบสถที่ถอดแบบจาก พระอุโบสถของวัดพระรามเก้านะครับ วันนี้ผมนำท่านนะครับมาชม บารมีของพระอุปคุตนะครับ องค์นี้ขนาด 5 นิ้วนะครับ เรียกว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ สร้างไว้ปี 2529 นู่นเนี่ย นะครับ ผมก็ เห็นแล้ว แหมสะดุดตาสะดุดใจนะครับ ต้องขออาราธนานิมนต์ไปเป็นสิริมงคลที่บ้านแน่นอนครับหลวงพ่อบอกว่าใต้ฐานนะครับก็ผสมมวลสาร พระผงสมเด็จเก่านะครับ แล้วก็ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ท่านได้มานะครับ ผสมแล้วก็อุดลงไปที่ใต้ฐานของพระอุปคุตนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญบาทนะครับ เรียกว่ามีความหมาย มีเงินมีทองหรือกินเหลือใช้ว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็มีไหมศีลห้าของหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญด้วยนะครับ คุ้มจริงๆคุ้มจริงๆนะครับ ได้มาเปลี่ยน ได้มาทำบุญเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนหลวงพ่อพระอุปคุต ไป อธิษฐานไปบูชาที่บ้านนะครับของท่านหรือจะนำไปฝากญาติผู้ใหญ่ผมว่าท่านต้องมีความสุข นะครับ ชื่นใจกับ พระอุปคุตนะครับ ซึ่งมีความ ศักดิ์สิทธิ์อย่างที่เราทราบกันมานมนานแล้วนะครับ มานานแล้วนะครับ พิธีพุทธาภิเษกหลวงพ่อบอกว่าที่วัดเราเนี่ยมีการอยู่ปริวาส แล้วก็พิธีพุทธาภิเษก แล้วก็มีพิธีหล่อพระบ่อยมากนะครับ ก็ทำให้มีการพุทธาภิเษกไปในตัวเลยนะครับเรียกว่าพุทธาภิเษกกันทุกๆปีทุกๆปีนะครับ ก็ วัด ทุ่งเศรษฐีแห่งนี้ก็มีความโด่งดังนะครับเป็นที่ทราบกันดีเกี่ยวกับพระศิวลีนะครับวันนี้ก็นำพระอุปคุตมาฝาก พี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับได้ชมกันเป็นกำลังใจ แล้วก็ถ้าท่านไหนชอบนะครับ ก็แวะไปครับแวะไปที่วัดทุ่งเศรษฐีนะครับ วัดทุ่งเศรษฐีนะครับแวะไปครับอยู่อัมพวาท่านไปเที่ยว ไปชิมผลไม้ไปเที่ยวธรรมชาติและแวะไปกราบ หลวงพ่อเจ้าวาดนะครับท่านใจดีมากๆเลยนะครับ เรียกว่าท่านเป็นพระที่มีแต่ให้มีแต่ให้อย่างเดียวเลยนะครับ และที่วัดทุ่งเศรษฐียังมีพระศักดิ์สิทธิ์มวลสารศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระปิดตาปลดหนี้นะครับพิมพ์เดียวกับหลวงปู่โต๊ะเลย นะครับพระปิดตาปลดหนี้แล้วก็ มีอธิธาตุของหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับซึ่งรายการบิ๊กแอ๊ดได้นำเสนอไปนะครับโด่งดัง หลายท่านไปกราบไปเปลี่ยนนะครับเป็นสิริมงคลติดตัวติดบ้านติดรถนะครับเป็นมงคลมากๆเลยหลายท่านก็โทรมาคุยกับผมเรื่องราวของอธิธาตุหลวงปู่โต๊ะนะครับผมก็รับทราบจากหลวงพ่อมา เป็นอย่างดีนะครับตัวนี้ฝากไว้เลยนะครับกับ พระอุปคุต เรื่องราวของอธิธาตุหลวงปู่โต๊ะนะครับผมก็รับทราบจากหลวงพ่อมา เป็นอย่างดีนะครับตัวนี้ฝากไว้เลยนะครับกับ พระอุปคุตนะครับวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ โชคดีเป็นเศรษฐีด้วยกันทุกๆท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีครับสวัสดีครับ